สวัสดีครับท่านผู้ชม ในขณะที่เกาหลีเหนือส่งทหารมาฝึกริมพรมแดนรัสเซียยูเครน เตรียมจะเข้าสู่แนวหน้า ฝ่ายรัสเซียของยูเครนก็ต่างเริ่มส่งยาแรงให้กับยูเครนเป็นเครื่องบินรบและรถถัง แถมยังมีแนวโน้มที่จะอนุญาตให้ยูเครนใช้อาวุธเหล่านั้นโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซีย ซึ่งเนเธอร์แลนด์โดยรูเบน เบลคเคนแมน รัฐมนตรีกลาโหม ได้ออกมาประกาศเรื่องนี้ระหว่างที่เขามาถึงการประชุมรัฐมนตรีกลาโหมของนาโต้ที่กรุงบรัสเซลส์ โดยยืนยันว่าเนเธอร์แลนด์ได้จัดส่งเครื่องบินรบแบบ F-16 ให้กับยูเครนชุดแรกแล้วครับ ซึ่งขณะนี้กำลังถูกนำไปใช้ในการปฏิบัติการรบอยู่ เขาเน้นย้ำว่าไม่มีการกำหนดข้อจำกัดเฉพาะเจาะจงว่าเครื่องบินรบเหล่านี้สามารถปฏิบัติการได้ไกลแค่ไหน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องปกป้องอธิปไตยของยูเครน เขากล่าวว่า กฎหมายระหว่างประเทศไม่ได้หยุดอยู่แค่บริเวณริมชายแดน หรือแม้กระทั่ง 100 กิโลเมตรจากชายแดน เบลคแมนกล่าว ดังนั้น เราจึงอนุญาตให้ยูเครนใช้เครื่องบินแบบ F-16 เหล่านี้เพื่อป้องกันตนเอง ซึ่งอาจรวมถึงการสกัดกั้นขีปนาวุธของรัสเซีย หรือกำหนดเป้าหมายไปที่สนามบินบนแผ่นดินของรัสเซียเป็นต้น ซึ่งหากมีการโจมตีด้วยเครื่องบินแบบ F-16 ต่อสนามบินในรัสเซียจริง เป้าหมายทางทหารอื่นในรัสเซียก็คงจะเป็นเรื่องที่ชอบธรรมที่ยูเครนสามารถจะใช้อาวุธเหล่านี้โจมตีได้ ซึ่งความเคลื่อนไหวในการส่งความช่วยเหลือด้านอาวุธแก่ยูเครนนั้นครับ ยูเครนเตรียมรับมอบเครื่องบินรบแบบ F-16 จำนวน 79 ลำ ยูเครนได้รับเครื่องบินขับไล่แบบ F-16 จำนวน 6 ลำจากเนเธอร์แลนด์แล้ว โดยเนเธอร์แลนด์มีแผนจะส่งเครื่องบินทั้งหมด 24 ลำไปยังยูเครน ด้านรัฐมนตรีกลาโหมของยูเครน รุสเตม อุมิลอฟ ประกาศครับว่านอร์เวย์จะส่งเครื่องบินรบแบบ F-16 จำนวน 6 ลำไปยังยูเครนภายในสิ้นปีนี้ ด้านฝรั่งเศสก็ได้ประกาศส่งมอบเครื่องบินแบบมิลาด 2005 โดยชุดแรกจะถึงยูเครนภายในไตรมาสแรกหรือ 3 เดือนแรกของปีหน้า โดยปัจจุบันฝรั่งเศสมีเครื่องบินรบแบบมิลาด 2005F ประมาณ 37 ลำประจำการอยู่ในฝรั่งเศส และที่จิบูตีในแอฟริกาตะวันออก และมีแนวโน้มว่าฝรั่งเศสจะกว้านซื้อเครื่องบินมิลาดในกรีซ นั่นอาจรวมถึงอาจมีเครื่องบินรบแบบ F-16 จากกรีซอีกจำนวนมาก โดยกรีซขยับไปใช้เครื่องบินแบบ F-35 แล้วครับ ซึ่งขณะนี้มีภาพนักบินยูเครนจำนวน 26 นาย ได้ผ่านการฝึกกับเครื่องบินอัลฟาเจ็ตในฝรั่งเศสแล้ว และคาดว่านักบินเหล่านี้จะถูกไปฝึกกับเครื่องบินรบแบบ F-16 และมิลาดต่อไป ด้านออสเตรเลียที่ตั้งอยู่คนละทวีป ก็มีรายงานการกำหนดส่งมอบรถถังแบบ M1 Abrams ล็อตใหญ่ โดยแพท คอนลอย รัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ และการส่งมอบศักยภาพของออสเตรเลีย เปิดเผยกับสื่อมวลชนเมื่อวันที่ 16 ตุลาคมครับว่า รถถัง M1A1 จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในกรุงบรัสเซลส์ที่จะส่งมอบให้กับยูเครนจำนวน 49 คัน มูลค่า 1,300 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยรถถังล็อตนี้มันตกรุ่นครับ ออสเตรเลียเลยขายตีเทิร์นคืนให้กับสหรัฐอเมริกามอบให้กับยูเครน โดยพวกเขาจะได้รถถังแบบ M1A2 Abram รุ่นใหม่จำนวน 70 คันทดแทน ซึ่งนอกจากรถถังจำนวน 49 คันแล้ว ออสเตรเลียยังอาจมีแผนส่งมอบเฮลิคอปเตอร์แบบ MRS 90 ไทปันของออสเตรเลียอีก 45 ลำให้ยูเครนอีกด้วย อย่างไรก็ตามครับ แอดมินก็มีความกังวลเรื่องจำนวนกำลังพลและยุทโธปกรณ์ของยูเครนครับว่า จะเพียงพอรับมือกับฝ่ายรัสเซียหรือเปล่า เพราะขณะนี้รัสเซียได้เสริมกำลังรบจากเกาหลีเหนือ ด้วยกำลังพลกว่า 11,000 นาย โดยกำลังพลกว่า 3,000 นายของเกาหลีเหนือได้ถูกส่งไปยังเขตเคิร์ดแล้วครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ